ก็ขนาดนี้แล้วก็ก็ว่าแล้วไม่ต้องห่วงครับใครที่ด่าผมไม่เยอะแยะไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่ทําอะไรหรอกผมก็ไม่ด่ากลับหรอกถ้าผมด่าผมด่าตอนนี้ไปแล้วเพราะนั้นผมก็จะกลับไปอย่างสันติผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นสันติก็ยังไงอยู่นะก็เป็นโทนี่โอเคแล้วฮะเป็นโทนี่ไปแล้วจะเป็นสันตินี่ก็ไม่ใช่แต่ว่าให้รู้ว่าผมกลับไป ไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทยถ้าผมจะต้องไปเดินชนกับผู้นำประเทศไหน,เ,นเจรจากันทางลับยินดีหมดนะครับถ้าผมกลับไปแล้วเนี่ยผมสามารถทำได้อะไรได้เยอะนะครับเพราะว่าผู้นำทั้งหลายบางคนเนี่ยมันเป็นรัฐมนตรีเด็กๆอยู่เลยตอนผมเป็นนายกอะ่ะ วันนี้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยเราก็ให้เกียรติเขาแต่เขาก็ต้องให้เกียรติเรากลับเราก็คุยได้หมดนะครับพวกนี้ผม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 มีผมมีน้ํายานะ่ะนะผมกะสั่งกินนมจีน้ํายาบ่อยน,น,นั้นเลยน้ํายาเยอะอยแล้วก็สั่งกินสับปะรดยังพอมีสับปะรดบ้างนะไม่ตไม่ต้องห่วงยาพร้อมเอาไปช่วยได้ช่วยรประเทศไทยได้นะครับ,รบก็หวังว่าปีหน้าปีนี้นดิ้ผม ปีนี้บิลห้าเนี่ยโทษทีบิลห้าเนี่ยผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยไปทํางานรับใช้คนไทยประเทศไทยแล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียวคนอื่นไม่บอกคนอื่นไม่บอกโอ้ยนาชาพวกเรายังไม่รู้เลยอ่ะคุยกันทุกสัปไม่ได้ฮะไม่ได้จะเป็นความรับที่ยิ่งใหญ่โอเคโอเคครับเป็นพละคคนไทยแน่นอน อีกอันหนึ่งเนี่ยผมลืมบอกไปผมจะไปเลี้ยงหลานซึ่งเป็นเจนอ<ม>ัลฟาเพื่อผมจะบอกกับเขาว่าเขาโตขึ้นเขาจะต้องเจออะไรเพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมตัวให้ตั้งแต่ตอนนี้ว่าเพื่อจะไปเจอสิ่งที่ข้างหน้าแล้วเป็นประโยชน์กับเขา<ม>เพราะ,ะนั้นลูกหลานเจนอัลฟาวันนี้ผมก็จะแชร์ความคิด